บอกว่าแบกเนื้อแบกเนื้อแล้วบอกว่าบุตด้วบบย่เปล้าบยรูว่ครโดขนาดนี้เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มนอนน้ำก๊อฟเต็ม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 ปั๊มปั๊มปั๊มปุกีปุกี้ปุกี้ปุ๊กี้ปั๊มปั๊มฮิแล อันนี้คันนี้ยกมือขึ้นค่ะมีคนเดียวพ่กเราเด็กเรียนเด็กเรียนค่ะเด็กเรียนไม่บอกพ่อนูไม่อยากเรียนคอนพิวต์ไม่อยากเรียนมากไม่บอกพ่อเพลงเมื่อกี้ดีฮะช่วยรอพี่หน่อยหน้าตีสามสองหนึ่งคิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่ห่างกันอย่างพี่น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืมอย่าเลืมอย่าเลืมอย่าเลื่มรีบไปเร็วลั้นญาติให้หอยนะหอยนหอยนะหอยนะตื่นเะมากลยทำคอดมันทำคอดทำคลอดรีแทมคอดมีนิดเดียนะคะ ในภาาเรลียนรนแบบวันนี้ึงเป็นข้าประชุมระดับรประชุมับาตนให้นักเรียนาษาถ้าถ้า้าถ้้าถาาว้าถ้าถ้้าาถ้า้าท้าถ้าถาถีาถ้อง้าถ้า